สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเขาทรายวิเคราะห์ แหลมขาด footwork ช้ากว่าโรดริเกซเท่าตัว ยิ่งโดนยิ่งยุบ หลังจากแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นพ่ายแพ้ต่อเจสซี่แบมโรดริเกซเจ้าของแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ชาวสหรัฐ เชื้อสายเม็กซิกัน ในการขึ้นชิงแชมป์ดังกล่าวที่เวทีในเท็กฟอร์ดอารีนา เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดคุณสุระแสนคำหรือเขาทรายกาแล็กซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ออกมาวิเคราะห์ถึงความพ่ายแพ้ของแหลมว่าตนได้อยู่ดูตอนล่วงมายกหกแล้ว เห็นได้ชัดว่าศรีสะเกษช้ากว่าเท่าตัวเลย แต่อย่างว่าน่ะโรดริเกซยังหนุ่ม อีกทั้งต่อยในบ้านกำลังใจมันต่างกัน เขามีแต่พองขึ้น ศรีสะเกษต้องพยายามมากกว่านี้ ตอนโดนนับยกเจ็ดก็เสียหลักนิดนึงด้วย แต่กำลังวังชาคือสำคัญ โรดริเกซอายุอย่างน้อย หมัดเขารวดเร็ว และมีความแม่นยำศรีสะเกษมองไม่เห็นหมัดเขาเลย ทำให้โดนสะสม ซึ่งเท่าที่ดูสภาพร่างกายแหลม เรื้อมานาน อุ่นเครื่องก็ชกไม่จริง เหมือนเป็นการออกกำลังกายมากกว่า ส่วนคู่แข่งต่อยจริงมาห้าไฟต์แล้ว ขณะที่สภาพจิตใจแหลม เหมือนท้อแท้ตั้งแต่โดนนำ ไม่มีจิตใจ ต่อกรอยากจะสู้กับเขา แต่ก็คงเพราะชกที่บ้านเขาด้วย อย่างไรก็ตามรู้สึกเสียใจแทนเจ้าแหลม เพราะหลังจากนี้โอกาสคงไม่มีอีกแล้ว หมดแล้วหมดเลย จริงๆ หวังว่าเขาจะโดนหมัดศรีสะเกษจังๆสักครั้ง แต่ก็ไม่โดน จริงๆไม่รู้ซ้อมยังไงสภาพร่างกาย โดนแล้วถึงยุบลงยุบลง สภาพจิตใจด้วย ไปบ้านเขาเราต้องวันๆอยู่แล้วล่ะ เจอมวยหนุ่มกว่า สดกว่า ไปที่นั่นน่ะ มันมีการข่มขวัญกันอย่างแน่นอน เขาทรายเผยถึงการชกที่ดีด้วยว่า ผมบอกมาตลอดว่ามวยจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ footwork หาก footwork ไม่เป็น ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ อย่างศรีสะเกษน่ะ เหมือนไม่มีวิธีการชก เดินหน้าฆ่ามัน เดินต่อยอย่างเดียว มันต้องมีวิธีการชก โยกตัวหลบบ้าง เรียกว่าวิธีการต่อยยังไม่ดี ความคืบหน้า แหลมฝันสลาย สู้ความเร็ว บวกความแม่นยำไม่ได้ ถูกนับก่อนกรรมการจับแพ้ยกแปด ศึกชิงบัลลังก์โลกระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สภามวยโลก หรือ WBC สอง สมัย วัย สามสิบห้า ปี สถิติการชก ห้าสิบ ไฟต์ แพ้ ห้า เสมอ หนึ่ง ชนะน็อก สี่สิบสาม ไฟต์ กับเจสซี่ เจมส์ แบม โรดริเกส ฟังโก เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท WBC คนปัจจุบัน วัย ยี่สิบสอง ปี ชาวสหรัฐ เชื้อสายเม็กซิกัน ซึ่งมีสถิติการชก สิบห้า ไฟต์ ชนะรวด น็อกเอาท์ สิบ ครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ตามเวลาท้องถิ่นที่ เท็กฟอร์ด เซ็นเตอร์ อารีนา ซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส อเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ตามเวลาเมืองไทย แหลมผู้ท้าชิง ก้าวขึ้นเวทีก่อน อยู่มุมแดงคาดผ้าชนะศึก ในขณะที่แบมอยู่มุมน้ำเงิน หลังกรรมการผู้ห้ามบนเวที มาร์ค เคโลออย เรียกทั้งคู่มาบอกถึงกฎกติกาแล้ว นาทีระทึกใจเริ่มขึ้น ยกแรกทั้งคู่ปราดเข้ากันที่กลางเวที แหลมทักทายด้วยการยิงหมัดแยบ ขวาทักทายไปก่อน แบมเดินฉากหนีวนไปรอบเวทีแหลมใช้หมัดแยบขวา คลำหนหาทาง แบมวนไปหาจังหวะ แยบขวาตอบโต้เหมือนกัน แหลมเดินรุกไล่ ในขณะที่แบม ฟุตเวิร์ก เต้นวนไปรอบๆ ปลายยก แชมป์โลก เชื้อสายเม็กซิกัน มีตอบโต้ยิงหมัด หนึ่งถึงสอง เข้าใบหน้าแหลม ถึงทรงไปเหมือนกัน ยกนี้ดูแชมป์โลกมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ยกที่สอง ต้นยก แบมโชว์ยิงหมัด หนึ่งถึงสอง เข้าใบหน้า แหลมถึงกับสะอึกไป แต่หลังจากตั้งหลักได้ พยายามรุกไล่เอาคืน แบมหันมาล้วงท้อง แหลมถึงกับหยุดไป แบมออกหมัดได้รัวและรวดเร็วแม่นยำ กลางยกแหลม เข้าไปบวกแลกอย่างน่าดู แต่อดีตแชมป์โลกชาวไทยดูจังหวะช้ากว่าเล็กน้อย ยกนี้โรดริเกสยังคงออกอาวุธได้ดีกว่า มายกที่สาม เปิดฉากมาแหลมรู้ตัวว่าขืนเล่นเชิงเสียเปรียบ จึงเดินปรี่เข้าไปใส่ทันที แต่แบมถอยฉากออกหนีอย่างเร็ว ไม่ยอมแลก ไม่เป็นเป้านิ่ง พลิกตัวมากลางเวที ยิงหมัดยาวเข้าไปที่ใบหน้า แหลมสะอึกไปอีกครั้ง แต่อดีตแชมป์โลกชาวไทย ไม่สนเดินใส่พยายาม เข้าไปแลกในวงใน ทั้งคู่ต่างตอบโต้กันอย่างน่าดู แต่แชมป์ เชื้อสายเม็กซิกันนั้นออกหมัดได้เร็วกว่า ยกที่สี่แหลมเริ่มโหมเกม ประเดิมประชิด หลังคุกวงใน แบมเต้นวนไป วนไปวนมา บนเวทีตามสไตล์ แหลมมุ่งตวงยุ้งข้าวลำตัว แบมพลิกไปพลิกมาไม่เป็นเป้านิ่ง แถมยังออกหมัดได้ แม่นยำรวดเร็ว ตักตวง หมัดฮุก เข้าซ้ายใบหน้า แหลม ถึงกับเอียงเซไป แต่ยังทนได้รุกไล่มุ่งลำตัวเป็นหลัก ทำให้คู่ชกมีชะงัก ไปเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ภาพรวมนั้นยกนี้แชมป์โลกยังดูดีมีภาษีกว่าเช่นเดิม ยกที่ห้าแหลมจำเป็นต้องลงทุนเดินเข้าหา กลางยกกรรมการหยุดเกมชั่วคราวเพราะเชือกรองเท้าของแหลมนั้นหลุด กลับมาเจอกันใหม่กลางเวที แหลมเดินชกแลก แบมปล่อยหมัดฮุกโต้ ปลายยกทั้งคู่นั้นดวลแลก วงในกันน่าดู น่าชม แบมยังคงเป็นฝ่ายแชมป์โลกที่ยังดูดีกว่า มายกที่หกศรีสะเกษยิ่งเร่งโหม แบมใช้หมัดแยบขวา ดักอย่างได้ผลสร้างความยากลำบากให้กับแหลมไม่น้อยที่จะฝ่าหมัดแยบขวาของแชมป์โลกเข้าไปในวงใน แบมก็แลกสู้ด้วย แหลมเข้าช้า แบมก็ดักต่อยหมัดชุดหนึ่งสองเข้าไปที่ใบหน้าอย่างสวยงาม แหลมเริ่มช้าลง เดินเข้าไปติดดังใจ ยกที่เจ็ดศรีสะเกษดูอ่อนระหวยลงไป แต่ยังเดินเข้าใส่ พลาดเจอหมัดฮุก ซ้ายเข้าไปที่กกหู เสียหลักลงไปคลุกกับเวที กรรมการนับแปดศรีสะเกษพยายามเอาคืนแต่กลับเจอแบมที่ดูกระปี้กระเป๋า ดักเลือกต่อยเล่นเอา แหลมออกอาการหลายครั้ง ยกที่แปดแหลม ออกมาเดินลุย ต่อน่ะ แต่ดูเหมือนว่าแบมไม่หวั่นเกรง พลังหมัดของอดีตแชมป์โลก ดักหมัดเลือกเป้าต่อย เข้าไปที่ใบหน้าแหลม ต้องลงทุนก่อนเข้าในวงต่อยลำตัว ดวลวงในไม่นานเจอหมัดสวน เป็นชุดของแบม ถึงกับต้องล่าถอย ไปติดเชือก แบมเหมือนฉลามได้กลิ่นเลือด ตามเข้าไปรัวหมัดใส่ ข้างเดียว แหลมพยายามโยกหลบพายุหมัด อยู่ไม่ถึงครึ่งนาทีกรรมการผู้ห้ามบนเวที มาร์ค โคลีออย เห็นว่าแหลมไม่ยอมตอบโต้ จึงปราดกลางขวางยุติการชก พร้อมชูมือให้กับเจสซี่แบม โรดริเกซ เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกนี้ หลังเริ่มชกไปแค่ หนึ่งนาทีห้าสิบวินาที